ไทยรัฐเจาะประเด็นในช่วงแรกไปดูกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นรถจักรยานยนต์ไปตกหลุมเสียหลักล้ม แล้วก็ถูกรถกระบะที่ตีคู่กันมาเนี่ยทับซ้ำจากนั้นค่ะคนขับรถกระบะหยุดรถแล้วก็ลงมาดูแต่ขับรถหลบหนีไปนะคะตำรวจกำลังเร่งตามตัวมาสอบสวน ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นๆจากรายงานนี้กันเลยค่ะ
นี่เป็นภาพกล้องหน้ารถจากพลเมืองดีจับภาพขณะที่รถจักรยานยนต์ขี่มาในช่องทางด่วนบนถนนเทพรัตน์กิโลเมตร 41 ขาเข้าชลบุรีหมู่ 2 ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและเกิดตกหลุมทำให้เสียหลักล้ม แล้วถูกรถกระบะสีขาวที่ขับคู่กันมาเหยียบซ้ำก่อนขับหลบหนีไปทำให้นายสอนชัยอายุ 19 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่พลเมืองดีได้ขับรถไล่ติดตามจนทราบทะเบียนรถคันก่อเหตุคือ 1 ขค 7305 กรุงเทพมหานคร พลเมืองดีได้เรียกให้จอดพร้อมบอกให้รอตำรวจ แต่คนขับปฏิเสธบอกไม่ได้ชนแล้วขับรถออกไป ด้านตำรวจสภ.บางปะกงเร่งติดตามคนขับรถกระบะคันดังกล่าวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดี ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่รถเก๋งวิ่งมาด้วยความเร็ว และเฉี่ยวท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางก่อนพลิกตะแคงคนขับได้รับบาดเจ็บซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในซอยลำลูกกา 6 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีตำรวจสภ.คูคตตรวจสอบรถกระบะของนายประสิทธิ์มนทาทิพย์มีรอยเฉี่ยวชนที่ล้อหลังด้านขวาได้รับความเสียหายใกล้กันพบรถเก๋งซึ่งอยู่ในสภาพพลิกตะแคง นายประสิทธิ์เจ้าของรถกระบะเล่าว่าเขาจอดรถบริเวณริมรั้วตรงข้ามกับบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าจู่ๆได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันสนั่นจึงวิ่งออกมาดูก็พบรถเขาถูกเก๋งชนจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือคนที่ขับและผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้ชายทั้งสองคนออกมาจากรถเก๋งได้อย่างปลอดภัยก่อนที่ญาติมานำตัวส่งโรงพยาบาล
ไม่รถจอดไว้เฉย
อ่า
ครับผมแล้วก็เขา ออกมาจากเซเว่นเขามา แล้วก็เหมือนเขาเหยียบรถ แล้วก็มายังไงไม่รู้หักล้อไปโดนกับล้อไอ้คันที่จอดกระบะที่จอดอยู่
จอดนานไหมเราจอดนานยัง
จอดเมื่อเช้าครับ
ปิดท้ายที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถพ่วง10 ล้อบนถนนสายเอเชียในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่มีผู้เสียชีวิตรวม 4 ศพ ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่ตรวจสอบพบรถเก๋งสภาพหน้ารถพังยับเยินห่างออกไป 80 เมตรพบรถพ่วง 10 ล้อบรรทุกไม้ยางพาราท่อนมาเต็มคันรถจอดชิดขอบถนน ส่วนบริเวณท้ายรถมีร่องรอยการชนได้รับความเสียหายเล็กน้อยในที่เกิดเหตุพบรอยเบรกของรถเก๋งเป็นทางยาวประมาณ 20 เมตรเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าคนขับรถเก๋งที่มาพร้อมกับญาติ 4 คนน่าจะเกิดอาการอ่อนเพลียและหลับในจากการขับรถเป็นระยะทางไกลหลังกลับจากเยี่ยมญาติที่จังหวัดชลบุรีเพื่อเดินทางไปยังอำเภอเบตงจังหวัดยะลาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน